ไม่ให้กูหันหน้าไปนะ โอ้ยตกใจเลย เตะมึงนี่มันใส่นี่มันเตะ มาแม่มาแม่นี่ เออ สวัสดีครับ FC ทุกท่านทุกคน วันนี้ <laughs> บัวบานมาอยู่กับเลิศลักษณ์แล้วก็ไอ้คำคูณเฉยเลย ว่าไงเลิศลักษณ์จ๋า นักเลงเหรอจ๋า นักเลงเหรอจ๋า อือหือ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  อือหือ จอมซ่าครับแต่ละตัว อืม เนี่ยลืม จะนักเลงนักเลงหน่อยนะฮะ อืม ฮะ ตื่นแล้วตื่นแล้ว หนาวหนาว ไปรับเด้ อืม นักเลงแท้เลยลัก อ๋อบัวบานมา อยู่กับเพื่อนๆนะครับ เสียงอย่างเราพอได้ห้องยังลูก จับพอได้ห้องยังบ่รู้ละ คิดถึงน้องอยากไปหาน้อง อุตส่าห์ดีใจว่าน้องสิมาหานะครับ แต่ว่าเอ้า เสือกผูกขาไว้ก็อยู่พี่น้อง เฮ้ย อืม อืม สีมันไม่แห้งสักทีนะครับ สีมันยัง เลิศรักนะครับวันนี้มาอยู่3ตัวเจ๊ไพไม่ได้มานะ บักขี้ดีเอ้ย เขาจะ เนะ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 เลิศรัก แล้วมันแก้วจริงนะ บัวบานเห็นผมมันก็ร้องนะ เลิศรักครับเลิศรัก มาแม่ มาแม่ เอ้ย ไม่อยากไก่พี่น้องเด็กกระเด็น ไม่ไก่เสีย อยากกระเด็นให้มาใกล้ๆอยากอยู่ดีๆให้ไปไกลๆนั่นไง คิดดี ใครคิดนี่ ปัดเหนียวเลย ปัดเหนียวเลย แต่ละก็หน้าตา แปลกๆนะครับอีกแบบหนึ่ง บัวบานก็หน้าตาอีกแบบหนึ่ง ชื่นใจก็หน้าตาอีกแบบหนึ่งอะ นะ มีเพื่อนแล้วก็กินจะแบบอร่อยนะ คลิปนี้ถ่ายวิดีโอไว้ไฟดับนะครับ โอ้แท่งด่างกันนะวะ บัวมึงเห็นกูแท่งด่างเลยบัวอีดอีดอีด อีดอีดเอ๊ะพอได้แท่งด่างวะ มึงเห็นกูหันหน้าไปนะ โอ้ตกใจเลย เตะมึงนี่มันใส่นี่มันเตะก็บอกเอ๊ะ มึงแทงกูบอกกูเตะมึงเด้ นักเลงแต่หลังเตะมึง เตะกันไปน้องใส่กันแล้ว วันจะเป็นนักเลงนะ เตะสายเตะขวานะคุณเนี่ย มานี่บัวมานี่ มานี่ไม่อยากกูแทงดากนะ บ่ไปดักโง่ เล่นกันนะภาษาเด็ก เดี๋ยวกูแทงมึงขึ้นเด้อหลักกูแทงมึงขึ้นเด้อ กูแทงมึงขึ้นแล้วมึงแย่หนาว คำคูณก็ใส่นะคำคูณ นะครับ ครับหันหน้าใส่กันแล้วครับ ประจันหน้ากันแล้วครับ มานี่แล้วล่ะ ไอ้เสี่ยวจับปากมึงเนี่ยเอาฟันปะแปง คือพอมึงเลยน้ำบ่อาบ อื้อหือ อื้อหือ ดมดากเนี่ย ชับ ดมดากเนี่ย นี่โอ้เปิดซื้อกันครับพี่น้อง ล่าสุดใส่กันแล้วครับ บริยานมึงได้น่ารัก มึงว่ากูอยากมึงกับบัวบานนี่เอ๊ะบันยอมบันยอม ครับเสร็จแล้ว โอ้โหดูครับ กับบริยานมึงบัวบานกับบริยานมึงกันเลยรักนี่แทงกันไป โอ้ นี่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  นี่นี่นี่ จึบนี่เขาพอดีแล้วนี่ นี่นี่นี่เด่นกันแล้วนี่ นี่ เดี๋ยวใครจะร้องครับใครจะกลัว นี่ เอานะ เบิ่งนะครับศึกครั้งนี้ใครชนะ ใครจะร้องก่อนครับ เหมือนเด็กครับกูกับมันย่อมนะ เอีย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  เอียเอียอ้าวนี่นี่ เดินรักไม่ยอมบ่ รักกับไม่ยอมเนาะพี่น้องเนาะ ถึงกูสิเตี้ย ขากูสิสั่น แต่กูก็มีหัวใจ ของนักสู้ มึงก็มาแหมนักสู้ กูบ่ฮอดซื่อๆดอก เอ้ย ส่ำนี้แหละพี่น้อง มาแม่มาแม่นี่ เออ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่วงชีดีนะครับ วันนี้ไม่ได้เปิดร้านนะครับพรุ่งนี้ก็ ดูก่อนว่าจะเปิดไหม รู้สึกเหนื่อยๆ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ